สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Basic English with Mama C นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Diet นะ อะไรหมอมาจะมาชวนลดน้ำหนัก ชวนควบคุมอาหารหรอ เปล่าค่ะ เพราะว่าการควบคุมอาหารหมอมาเองก็ยังทำไม่ได้เลยค่ะ คือใจรู้ดีทุกอย่างแต่เราไม่สามารถห้ามปากได้นะคะ ไม่ค่ะ diet ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ จะพูดถึงในเรื่องของอาหารการกิน diet ในที่นี้นะคะ เป็นคำนาม แปลว่าอาหารการกินหรือโภชนาการนะคะ จะหมายถึงวิธีการทานอาหาร วิธีการกินของเรานะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากคำว่า food นะคะ เพราะว่า food เนี่ยมันจะเป็นอาหารเป็นอย่างๆเป็นชนิดเป็นจานๆเลยนะคะ แต่ว่า diet เนี่ยหมายถึงวิธีการทานวิธีการกิน ยกตัวอย่างเช่น I have been on a low carb diet for two years. I have been on a low carb diet for two years. ฉันเนี่ยกินอาหารแบบ low carb low carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตต่ำ แป้งน้อย ควบคุมแป้งมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วนะคะ ซึ่งในเรื่องของ diet เนี่ย ปัจจุบันเนี้ยมันก็มีหลากหลายมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบ ketogenic paleo Mediterranean อะไรอีกมากมายที่แบบ โอ๊ยตามไม่ทันละจ้า ตอนนี้เทรนด์คืออะไรนะคะ เทรนด์ในการทานคืออะไร แต่ว่าที่หลักๆเลยเนี่ย ที่แบบอยู่ยั้งยืนยงนะคะ จะมีอยู่ประมาณ สาม อย่างนะคะอ่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น vegetarian นะคะ vegetarian เนี่ยก็คือมังสวิรัติเนาะ ซึ่งก็คือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ หลักๆคือไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่ก็ยังทานไข่ยังทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์อยู่นะคะ นมไข่ชีสต่างๆ เนยอะไรอย่างนี้ พวก vegetarian เขาก็จะยังทานอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์ด้วยเนี่ย เราจะเรียกว่า vegan นะคะ vegan ก็คือคล้ายๆกับการทานเจนะคะ แต่ว่าเจเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดในเรื่องของแบบอาอาหารพวกผักพืชที่มีกลิ่นหรือมีฤทธิ์ร้อนด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าวีแกนเนี่ยคือเขาก็จะไม่ทานแค่ไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่ทานผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับสัตว์ ทั้งนม ไข่ ชีส แล้วก็น้ำผึ้ง อะไรก็ตามที่มาจากสัตว์ คือทางพวกวีแกนเนี่ยเขาจะไม่ทานนะคะ แล้วก็จะมี diet อีกหนึ่งประเภทที่สุดโต่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ carnivore carnivore นะคะ คือเป็นสัตว์กินเนื้อ ก็คือ all meat all meat diet นะคะ คือทานแต่เนื้อสัตว์และผลิตผลผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะ นม ไข่ ชีส เนยต่างๆนะคะ แล้วก็ อาจจะทานพวกนี้เป็นหลักเลย จะไม่ไม่ทานแป้ง ไม่ทานผลไม้ ผักคือน้อยสุดๆ ไม่ทานถั่วนะคะ ก็คือว่าเน้นแบบกินแต่เนื้อสัตว์เป็นหลักเลย ซึ่งวันนี้ หม่าม้าซีอ่ะจะมาพูดถึงเรื่องเนื้อสัตว์ให้ฟังนะคะ ว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกยังไงและเขาแบ่งประเภทอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราจะยกตัวอย่างการใช้นะคะ การใช้เรียก diet ต่างๆนะ อย่างเช่น vegetarians vegetarians ก็คือพวกคนที่เขาทานมังสวิรัตินะคะ Vegetarians do not eat meat นะ Vegetarians do not eat meat นะคะ คนที่ทานมังสวิรัติจะไม่ทานเนื้อสัตว์ Carnivores eat only meat. Carnivores eat only meat. พวกคนที่เป็น carnivore นะคะ ก็จะทานแต่เนื้อสัตว์นะคำว่า meat เนี่ย meat เนี่ยหมายถึงเนื้อสัตว์ทุกประเภททุกชนิดนะคะ จะรวมมาอยู่ในคำว่า meat หมด บางทีคนไทยบางส่วนเนี่ยอาจจะยังสับสนอยู่ จะคิดว่า meat เนี่ยหมายถึงเนื้อ เพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยคำว่าเนื้อเราจะพูดไปถึงเนื้อวัวนะคะ แต่ว่าคำว่า meat เนี่ยหมายถึงเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ทุกอย่างทุกประเภททุกชนิดจะสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะไรต่างๆนานาคือเป็น meat หมดนะคะ ในส่วนของ meat จะแบ่งออกเป็น beef beef ก็คือเนื้อวัว เนื้อวัวมาจากอะไร เนื้อวัวมาจาก ox or cow ox or cow ox ก็คือวัวตัวผู้ cow ก็คือวัวตัวเมีย จะเป็นเนื้อที่มาจากวัวตัวผู้หรือวัวตัวเมียเราจะเรียกว่า beef ทั้งหมด แต่ milk milk นมวัวเนี่ยมาจาก cow เท่านั้นนะคะ เราไม่เจอนมวัวที่มาจาก ox นะคะ เพราะว่าวัวตัวผู้ไม่สามารถมีน้ำนมได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ veal veal คือเนื้อลูกวัวนะคะ veal คือเนื้อลูกวัว pork pork is the meat that comes from pigs or swine นะคะ Pork is the meat that comes from pigs or swine. เนื้อหมูเรียกว่า pork มาจากหมู หมูเนี่ยเราจะเรียกว่า pig หรือ swine ก็ได้นะคะ ต่อไป lamb lamb Mary has a little lamb lamb ก็คือลูกแกะไม่อาจจะเรียกทั้งตัวตัวน้องลูกแกะเองหรือเนื้อลูกแกะเราก็จะใช้เรียกว่า lamb นะคะ ในขณะที่ sheep sheep เนี่ยคือแกะที่โตขึ้นมาหน่อย แกะที่โตแล้วนะคะ เนื้อของ sheep เนี่ยจะเรียกว่า mutton mutton นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า lamb เนี่ย lamb chop เนี่ยก็คือเป็นเนื้อของลูกแกะ นะ ส่วน mutton เนี่ยก็คือว่าเนื้อของแกะที่ไม่ใช่ลูกแกะแล้ว โตขึ้นมาหน่อย แกะหนุ่มแกะสาว แกะแก่อะไรประมาณนี้นะคะ Venison venison นะคะ หรือ venison นะ ก็คือเนื้อเก้งกวางนะคะ สัตว์มีเขาพวกประมาณแบบ deer doe นะคะ doe คือ กวางที่เป็นตัวเมียนะ deer คือกวางที่เป็นตัวผู้นะคะ เนื้อสัตว์ของทั้งตัวเมียและตัวผู้เรียกว่า venison ทั้งคู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า red meat นะคะ red meat เนี่ยก็คือว่าจะมีทั้ง beef pork veal lamb mutton แล้วก็ venison นะคะ ตรงนี้คือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า red meat หรือเนื้อแดงนะคะ อ่าไม่ใช่ว่าเราเอาไปทำไม่ใช่ว่าเราปรุงอาหารแล้วเนื้อมันยังไม่ค่อยสุกดีแล้วเราเรียกว่า red meat นะ แต่ว่าเวลาที่ฝรั่งเขาทานอาหารแล้วเขาพูดถึงว่าเขาไม่ทาน red meat เนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์พวกนี้นะคะ ก็คือสัตว์สี่ขานะ ต่อมานะคะ poultry poultry คือสัตว์ปีก สัตว์ปีกได้แก่อะไร chicken duck goose turkey นะคะ ก็คือสัตว์ที่มีปีกบินได้ แต่แมลงเนี่ยไม่ได้อยู่ใน poultry นะ โอเคไหมค่ะ uh, chicken duck goose turkey เนี่ย เราจะเรียกเนื้อสัตว์ตามชื่อของมันเลย ตามชื่อประเภทของสัตว์เลยนะคะ แล้วค่อยเติม meat ไปข้างหลังนะ ให้รู้ว่าเนี่ยคือเนื้อของมันนะคะ ต่อไปก็จะเป็น fish นะคะ fish ก็คือเนื้อปลา นะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเจาะจงไปเลยว่าเป็นเนื้อปลาอะไร อย่างเช่น cod ปลา cod snapper นะคะ หรือ grouper ก็คือว่าพวกปลากระพงปลาเก๋านะคะ ก็คือว่าจะบอกชื่อพันธุ์ของปลาไปเลยว่าเป็นเนื้อจากปลาชนิดนี้นะ แล้วก็ shellfish shellfish ก็คือสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งอย่างเช่น shrimp prawn shrimp กับ prawn ต่างกันยังไง เขาจะต่างกันไอ้ตรงขาข้างหน้าค่ะแบบว่ามันจะ prawn เนี่ยขาข้างหน้าเนี่ยมันจะยาวแล้วมันจะใหญ่กว่า แต่ถามว่าเนื้อมันต่างกันไหมคือก็ไม่ได้ต่างกันก็คือกุ้งนะคะ แล้วก็ crab crab นะคะ ปูเนาะอ่า clam หอยนะคะ หอยที่มีสองฝา clam อ่า scallop อย่างที่คนไทยเรียกว่าหอยเชลล์แล้วก็ oyster นะคะ หอยนางรม mussel หอยแมงภู่นะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย พูดไปแล้วก็เริ่มหิวนะคะสำหรับเรื่องเนื้อสัตว์เรื่อง diet นะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ต่อไปเวลาไปสั่งอาหารที่ร้านอาหารนะ เราจะได้เรียกเนื้อสัตว์กันได้อย่างถูกต้องนะคะ หรือบางทีไปซื้อของเนี่ย เห็นว่าเขาเขียนว่า vegan friendly เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อันเนี้ยเขาไม่ เขาไม่ใส่ผลิตภัณฑ์ที่มีที่มาจากสัตว์เลยนะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกัน ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe เอาไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ